ปักธงชัย ในสมรภูมินรกภูปากช้าง ตอนที่3ชีพนี้ กูยอมพลีเพื่อแผ่นดินไทย เสียงระเบิดดังกึกก้องขึ้นมาอย่างต่อเนื่องหลายสิบลูก พอสิ้นเสียงระเบิดที่ทิ้งลงมาเครื่องบินรบลำนั้นก็บินจากไปอย่างรวดเร็ว จนมองแทบไม่ทันว่ามันบินหายลับไปในทิศทางใด แต่สิ่งที่เครื่องบินรบลำดังกล่าวทิ้งไว้ให้พวกเราทหารพรานได้เห็นคือ ความสูญเสียของกองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำลินร้องโอดโอยโหยหวนของทหารเวียดนามดังลั่นป่าชายแดนไทย แต่เสียงร้องโอดโอยที่ว่ายังไม่ทันได้รับการเยียวยา เสียงปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรดังกระหึ่มขึ้นมาจากฐานบ้านกุดเชียงมนและบ้านเก่าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เสียงลูกกระสุนปืนใหญ่ดังหวีดหวิวแหวกอากาศมาอย่างน่ากลัว พอถึงพิกัดที่ถูกตั้งไว้ก็ร่วงลงสู่พื้นในทันที แผ่นดินก้อนหินภูเขาบริเวณดังกล่าวสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นอย่างรุนแรง พอๆกับแผ่นดินไหวที่ทะเลอันดามันเมื่อปี 2546 เมื่อราชาแห่งสนามรบหมู่แรกเงียบเสียงลง หมู่ที่2ที่3ที่4และที่5ก็หอบลูกจูงหลานตามมาติดๆอีกหลายครั้ง การยิงปืนใหญ่ชนิดต่างๆเข้ามาสนับสนุนการสู้รบ ของชุดลาดตระเวนโจมตีจากค่ายปักธงชัยในคราวนั้น รวมทั้งสิ้น 62 ลูก เมื่อปืนใหญ่ที่ยิงสนับสนุนเงียบเสียงลง กลับกลายเป็นเสียงปืนเล็กจากทหารพรานเดนตายทั้ง 25 ชีวิตดังขึ้นมาแทนที่ พวกเราบุก ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยบุกเข้าไป ชาร์จเข้าไป เอี้ยเอี้ยเอี้ย เสียงตะโกนออกจากปากของผู้นำหน่วยเดนตายจากค่ายปักธงชัย ปลุกเร้าให้สังหารข้าศึกก่อนที่ตนเองจะถูกสังหารตายกลางป่าดงดิบ กระสุนปืนลูกแล้วลูกเล่าที่ถูกยิงออกจากลำกล้องอาวุธปืนในมือของเรานักรบชุดดำ กระสุนปืนลูกแล้วลูกเล่า ที่ปลิวว่อนออกจากฐานที่มั่นของข้าศึก ต้นไม้น้อยใหญ่ต้นแล้วต้นเล่าที่ถูกลูกกระสุนปืนจนเป็นรูพรุนมองเห็นได้อย่างชัดเจน การสู้รบที่เกิดขึ้นในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2529 ซึ่งนำโดยสิบเอกวันโนเกรมละ เป็นไปอย่างยืดเยื้อและยาวนาน จนถึงเวลา 17 นาฬิกา เสียงปืนของทั้งสองฝ่ายจึงเงียบลง พวกเราเข้าเคลียร์พื้นที่ให้แล้วเสร็จก่อนที่ตะวันจะตกดิน สิบเอกวันโนกลีมละ มัจจุราชดำจากค่ายปักธงชัยตะโกนสั่งการด้วยเสียงอันดัง พร้อมทั้งเคลื่อนขาทั้งสองข้างเข้าไปในฐานที่มั่นของข้าศึก ภาพที่สิบเอกวันโนกิมละและกำลังพลทหารพรานเดนตายค่ายปักธงชัยได้พบคือ ความย่อยยับของฝ่ายข้าศึก อาวุธปืนของข้าศึกหลายชนิดถูกสะเก็ดระเบิดได้รับความเสียหายใช้การไม่ได้มากมายหลายชิ้น มีข้าศึกได้รับบาดเจ็บนอนร้องครวญครางอยู่ใจกลางฐานที่มั่นของพวกมันหลายร่าง มีข้าศึกเสียชีวิตมากมายหลายศพ เพราะถูกสะเก็ดระเบิดและลูกกระสุนปืนใหญ่ จากการเข้าเคลียร์พื้นที่ของหน่วยลาดตระเวนชุดดำในเวลาต่อมาพบว่า ทุกตารางนิ้วรอบๆฐานที่มั่นของข้าศึก เต็มไปด้วยทุ่นระเบิดกับระเบิดมากมายหลายชนิด ที่ทหารเวียดนามเฮงสำลินวางไว้ให้ดูต่างหน้า ก่อนที่จะถอนกำลังออกจากฐานที่มั่นของพวกมัน เท่านั้นยังไม่พอเดนตายจากค่ายปักธงชัยทั้ง 25 ชีวิต ยังตรวจพบอีกว่า แหล่งน้ำดื่มที่มีอยู่แห่งเดียวในเวรดังกล่าว ถูกโรยด้วยยาพิษ เวลา 18 นาฬิกาของวันเดียวกัน ท้องฟ้าในป่าดงดิบแห่งภูปากช้างมืดสนิท มืดจนมองใบหน้ากันไม่เห็น จะมองเห็นก็เพียงแถบเรืองแสงที่ถูกเย็บติดไว้ที่ปีกหมวกเพื่อป้องกันการพลัดหลงในยามค่ำคืน ความหิวโหย เริ่มเข้าครอบงำ บะหมี่ยี่ห้อหนึ่ง ถูกส่งเข้าไปในกระเพาะอาหารโดยที่ไม่ต้องต้ม เพราะสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยให้พวกเราทำได้สักเท่าใด ซึ่งกำลังพลทุกนายก็รู้เป็นอย่างดีว่า ถ้าหากพวกเขาจุดไม้ขีดไฟเพียงก้านเดียว ประกายไฟจะส่องสว่างขึ้นมา และข้าศึกจะรู้ได้ในทันทีว่า พวกเขา ซ่อนอยู่ที่ใดของมุมป่าที่ยึดได้จากพวกมัน ความชิบหายและความตายจะมาเยือนในทันที ในสถานการณ์อย่างนี้ สิบเอกวันโน นายทหารผู้กล้ากลางสมรภูมิรบ ต้องใช้ความคิดอย่างหนัก ประสบการณ์ต่างๆที่เคยได้ประสบและพบมาจากการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ห้วยโขลนภูหินล่องกล้า และยุทธการสุริยพงศ์4จังหวัดน่าน ถูกนำออกมาใช้ในทันที อันดับแรกสิบเอกวันโนสั่งให้ลูกทีมเดนตายทั้ง 25 ชีวิต จับมือกันเป็นรูปวงกลม ระยะห่างของกำลังพลแต่ละคนห่างราว 5 เมตร เพื่อป้องกันการโจมตีจากข้าศึก เมื่อการระวังป้องกันเข้าที่ สิบเอกวันโน ผู้นำหน่วยรบในครั้งนี้ต้องคิดหนัก เพราะเขามีความรู้สึกจากประสาทสัมผัสว่า มีดวงตาหลายสิบคู่ กำลังจ้องมองมาที่ทหารพรานทั้ง25ชีวิตอย่างประสงค์ร้าย แต่เอาเถอะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด คิดได้เพียงเท่านั้นสิบเอกวันโนก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาเป็นกอง เมื่อรู้สึกสบายใจแล้วสิบเอกวันโนจึงหันหน้าฝ่าความมืด ไปพูดปลอบใจลูกทีมเดนตายว่า พวกเราไม่ต้องกังวลนะ พรุ่งนี้เช้าตะวันโผล่ หัวหน้าจะพาพวกเรากลับเข้าฐานปฏิบัติการเพราะภารกิจของพวกเราจบแล้ว หัวหน้ามั่นใจหรือครับว่าภารกิจของพวกเราจบแล้ว สวัสดิ์ที่รอดลำ หนึ่งในชุดลาดตระเวนโจมตีส่งเสียงแทรกฝ่าความมืดของราตรีการออกจากปาก จากประสบการณ์การสู้รบที่ผ่านมา สวัสดิ์ รู้อยู่เต็มอกว่าภารกิจของพวกเขาในครั้งนี้ยังไม่จบ นี่มันเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น หัวหน้าครับ หัวหน้าไม่ต้องพูดปลอบใจพวกเรา หัวหน้าไม่ต้องกลัว ว่าพวกเราจะถอดใจ พวกเราทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย เราไม่เคยถอดใจกลางสมรภูมิรบ อะไรมันจะเกิด ก็ให้มันเกิด หากพวกเราจะตายเพราะปกป้องผืนแผ่นดินไทย พวกเราก็ยอม พวกเราไม่กลัวหรอกครับ สมัยแพงไทยสงฆ์ เด่นตายจากอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์หลุดคำพูดที่เด็ดเดี่ยวห้าวหาญออกมาจากปาก ท่ามกลางความมืดของจุดพักแรม หัวหน้าไม่ได้พูดปลอบใจ ตอนที่พวกเราทั้งหมดก้าวออกจากฐานปฏิบัติการ พวกเราทุกคนก็ได้ยินผู้กองพูดแล้วใช่ไหมว่า เมื่อพวกเราสามารถยึดฐานที่มั่นของข้าศึกได้แล้วให้ทำลายข้าวของข้าศึกให้หมด แล้วถอนกำลังออกจากภูปากช้าง ใช่ครับ ผมได้ยินเช่นนั้น โอภาสเต็มเปี่ยมหนึ่งในทีมสังหารหลุดคำพูดฝ่าความมืดออกมาบ้าง เพราะเขาได้ยินผู้บังคับกองร้อยพูดเช่นนั้นจริงๆ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เช้า พวกเราออกเดินทางกลับเข้าฐานปฏิบัติการแต่เช้าเลยนะครับ ทหารพลานฉลาด นักฆ่านายกหลุดคำพูดออกมา เมื่อเพื่อนๆและหัวหน้าทีมสังหารพูดเปิดทาง ฉลาดเองมีความรู้สึกลึกๆว่า ป่าดงดิบแห่งนี้ไม่ปลอดภัยสำหรับพรรคพวกของตนเอง ถ้าขืนอยู่ในป่านรกแห่งนี้ ต่อไปเขาคงต้องเป็นบ้าแน่ๆเพราะสภาพภูมิประเทศของป่าดงดิบแห่งภูปากช้าง เป็นป่าที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่ง ทั้งจากภูตผีปีศาจและผู้คน ที่สำคัญ ป่ามหาภัยแห่งนี้เป็นป่าที่ ฉลาด รู้สึกว่าเขาอยากจะหนีไปให้ไกลสุดกู จะว่าไปแล้ว ป่าดงดิบชายแดนไทยกัมพูชาด้านนี้ น่าสะพรึงกลัวจริงๆ เพราะพื้นที่ป่าเขาที่นี่เป็นป่าผืนใหญ่ ที่เชื่อมต่อกัน3ประเทศ คือประเทศไทยกัมพูชาและประเทศลาว ยากที่ผู้คนจะเดินทางด้านด้นเข้ามาถึงได้ แต่ทหารของเวียดนามเฮงสำลิน มันก็เดินทางรอนแรมบุกป่าเข้ามาจนถึง การบุก และรุกข้ามพรมแดนไทยเข้ามาในหลายจุดของทหารเวียดนามเฮงสำลินในครั้งนั้น ผมคิดว่า ยังมีพี่น้องประชาชนคนไทยอีกหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านคนที่ยังสงสัยว่า พวกมันบุกเข้ามาในแผ่นดินไทยเพื่อจุดประสงค์ใด มีเจตนาแอบแฝงหรือไม่ ผมขอถือโอกาสนี้วิเคราะห์ข้อมูลในอดีตให้ท่านผู้ฟังได้รู้ได้ทราบสักเล็กน้อย ในฐานะที่ผมเป็นบุคคลหนึ่งที่เคยอยู่ในพื้นที่เจ้าปัญหาแห่งนี้มาก่อน การที่กองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำลินรุกคืบเข้ามา ในแผ่นดินไทยครั้งนั้น มีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายท่านหลายคนวิเคราะห์กันว่าการที่ทหารเวียดนามเฮงสำลินรุกเข้ามาในผืนแผ่นดินไทย ก็เพราะว่า มันเป็นการรบติดพันเพื่อติดตามฆ่าและล่าสังหารกองกำลังทหารเขมรเสรีที่หลบหนีเข้ามายังผืนแผ่นดินไทย แต่ในแนวคิดของผมแล้วผมมองว่าไม่ใช่ การที่ทหารเวียดนามเฮงสำลินบุกเข้ามาเคลื่อนไหวในป่าดงดิบและเทือกเขาสูงตามแนวชายแดนไทยเพราะว่า ทหารเวียดนามเฮงสำลินมีเป้าหมายอยู่แล้วคือ ยึดแผ่นดินไทย เช้าตรู่ ของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2529 ทหารพรานเดนตายทั้ง 25 ชีวิต จัดแจงเก็บสัมภาระเท่าที่จำเป็นใส่เป้สนาม เพื่อถอนกำลังออกจากฐานที่มั่น ซึ่งยึดได้จากกองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำลินเมื่อวันวานที่ผ่านมา แต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะก้าวเท้าทั้งสองข้างออกจากฐานปฏิบัติการแห่งนั้น จู่ๆมีเสียงวิทยุสื่อสารดังแว่วขึ้นมาท่ามกลางความเงียบของบรรยากาศในยามเช้าตรู่ พรานดงจากภูหลวงเปลี่ยน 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 ตอบภูหลวงจากพรานดง ภูหลวงมีข่าวด่วนข่าวใดแจ้งพรานดงได้เลยพรานดงกำลังรอคำสั่งอยู่เปลี่ยน มีคำสั่งจากหน่วยเหนือให้พรานดงนำกำลังเคลื่อนที่บุกเข้าโจมตีข้าศึกบริเวณที่หมาย2เปลี่ยน ให้พรานดงนำกำลังเคลื่อนที่บุกเข้าโจมตีข้าศึกบริเวณที่หมาย2เปลี่ยน จากคำสั่งดังกล่าวสิบเอกวันโนกลีมละผู้นำหน่วยฐานพรานเดนตายถึงกับอึ้งเพราะคาดไม่ถึงว่าการเดินทางเข้ามาในป่าดงดิบภูปากช้างในครั้งนี้จะมีภารกิจการรบที่ต่อเนื่องและติดพัน สิ่งเดียวที่เขาสามารถพูดได้ในเช้าตรู่ของวันนั้นคือ พรานดงรับทราบครับ มีอะไรหรือครับหัวหน้า สวัสดิ์ที่รอดลำหนึ่งในทีมนักรบชุดดำจ้องหน้าสิบเอกวันโนผู้นำหน่วย แล้วถามออกมาด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกว่าสงสัยเต็มที่ มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงใช่หรือไม่ครับหัวหน้า โอภาสเต็มเปี่ยม ดึงบุหรี่ยาฉุนมวนโตออกจากปากแล้วถามย้ำมาอีก ใช่ หน่วยเหนือมีคำสั่งให้พวกเราบุกเข้าโจมตีข้าศึก บริเวณที่หมายสองก่อนแล้วค่อยถอนกำลังถอยกลับออกไปจากภูป่าช้าง สิบเอกวันโนพยักหน้าให้กับลูกทีม พร้อมกับหลุดน้ำเสียงที่ห้วนห้าวออกจากปาก พูดจบ ก็กระชับปืนในมือแน่นย่ำเท้าออกจากที่ พาชุดลาดตระเวนเดินตายทั้ง 25 ชีวิตมุ่งหน้าเข้าป่าลึก แนวชายแดนไทยกัมพูชาตามคำสั่งของหน่วยเหนือ ที่หมายสองที่หน่วยเหนือแจ้งให้หน่วยลาดตระเวนโจมตีของพรานดงได้ทราบในวันนั้น อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของที่หมายหนึ่งห่างออกไปราว 3 กิโลเมตร ตลอดเวลาของการเดินทางเคลื่อนที่สิบเอกวันโน มีความรู้สึกว่ากำลังถูกเกาะติดจากข้าศึกอยู่ตลอดเวลา จึงสั่งให้ลูกทีมเพิ่มความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้น เพื่อความปลอดภัยให้กับชุดลาดตระเวน สวัสดีโว้ย ระวังให้มากกว่านี้ หัวหน้ามีความรู้สึกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังติดตามพวกเรามา รับทราบครับหัวหน้า ผมจะระวังให้มากกว่านี้ สวัสดิ์ที่รอดลำ หนุ่มน้อยลูกชาวนาผู้พิศวาสเครื่องแบบสีดำตะโกนตอบสิบเอกวันโนผู้เป็นหัวหน้าทีม ด้วยน้ำเสียงที่ทำให้คนฟังรู้ว่า ทหารพรานนายนี้ ไม่รู้สึกกลัวตายแม้แต่น้อย สองลูกตาที่มีอยู่ของสวัสดิ์ที่รอดลำสอดสายไปมาตามสุมทุมพุ่มไม้ยอดไม้และโขดหิน พูดง่ายๆบอกตรงๆว่า ทุกตารางนิ้วของผืนป่าดงดิบแห่งนี้ไม่รอดพ้นไปจากสายตาของสวัสดิ์ที่รอดลำพลลาดตระเวนหน้า ประมาณ1 ชั่วโมงเต็มที่หน่วยล่าสังหารจากค่ายปักธงชัย ย่ำเท้าบุกป่ามุ่งหน้าเข้าหาที่หมาย พวกเขาต้องพบกับอุปสรรคมากมายทั้งจากเครือไม้เถาวัลย์และก้อนหินน้อยใหญ่ ที่ขึ้นละเกะละกะเต็มทั่วทั้งผืนป่าแนวชายแดนไทยกัมพูชา แต่พวกเขาเหล่านั้น ก็ไม่รู้สึกหวั่นไหวแม้เพียงน้อยนิดสองเท้ายังคงก้าวต่อไปอย่างมุ่งมั่น ปืนอากาในมือของพวกเขากระชับมั่น นิ้วชี้อยู่ในกรงไกปืนตลอดเวลาและพร้อมที่จะเหนี่ยวไกปืนหากพบกับข้าศึกศัตรูของชาติของแผ่นดิน แสงแดดยามเช้าเริ่มทอแสงที่ร้อนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่เปลวแดดที่ทอแสงสาดส่องลงมากระทบร่าง ของพวกนักรบดำค่ายปักธงชัยในครั้งนั้น มันไม่รุ่มร้อนมากไปกว่าจิตใจของพวกเขา จิตใจของพวกเขาต่างหากที่ร้อนรุ่มเหมือนมีไฟเข้าไปสุมอยู่ในอก ทุกย่างก้าวที่พวกเขาเดินย่ำลงไปในป่าดงดิบทุกคนรู้อยู่ตลอดเวลาว่า พวกเขา กำลังก้าวเดินเข้าไปหาความตาย แต่จะทำอย่างไรได้ เพราะคำสั่งต้องเป็นคำสั่งคำสั่งของทหารนั้นถือเป็นคำสั่งที่เด็ดขาดแน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชีพนี้กูยอมพลีเพื่อแผ่นดินไทยจบตอนที่3แล้วครับท่าน ฟังแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับ
พระปฏิมา